ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube Pai Gub James บูโอเคนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในแอป Vestaswind นะครับ Vestaswind เนาะก็เป็นแอปกังหันลมเนาะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการลงทุนนี่แหละ ซึ่งวันนี้นะครับเขามีอัปเดตมาใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปดูในตัวแอปกันเลย ก็ในตัวแอปนะครับ วันนี้ก็คือแบบว่ามันก็จะคล้ายกับแอปวัวในครั้งที่แล้วที่ล่มเนาะก็วันนี้ก็แบบว่าอยากจะมาเตือนนะครับว่าให้คิดดีๆก่อนในการลงทุนเนาะเพราะมันอัปเดตใหม่ และมันผมคิดว่ามันน่าจะปลิวนะ ภายใน น่าจะไม่ถึงประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะปลิวแล้วนะแอปนี้ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีที่ได้รับ ห้าพัน บาทเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเนาะซึ่งมันไม่น่าใช่ความจริงนะครับ เออ รัฐบาลไม่น่าจะมายุ่งเกี่ยวกับแอปบ้านนี่ เพราะว่ารัฐบาลก็นั่ง นั่งแบบนั่งแบบสวมเขาอยู่อะเนาะ เออ รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็ เออเขาก็บอกว่ารัฐบาลร่วมมือกับ Vestaswind นะครับ เผยแพร่ออกได้เงิน ช่วยเหลือทุกคน ห้าพัน ต่อคนรวม หกพัน ชุดเนาะ ก็ไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับ ก็จะมาเตือนว่า อย่าเพิ่งซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้ออันนี้ในการลงทุนเนาะ เพราะว่ามันต้องเสียน่ะมันบอกว่าลดราคาจาก หมื่น เหลือ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ ก็เหมือนกับแอปวัวครั้งนี้แหละที่บอกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ แล้วผมก็แบบไอ้บ้าเอ๋ยซื้อไปเลยจ้า สรุปเป็นไงครับ บินเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะว่ามันกำลังจะบินนะครับ ก็ใครที่ลงทุนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะอันไหนนะครับ ก็ขอหยุดการลงทุนก่อนเนาะ เออ นะเขาบอกว่ารัฐบาลให้เงินอุดหนุน สามสิบ ล้านในระยะแรก สามสิบ ล้านเลยนะเว้ย คือแบบว่ารัฐบาลไม่เอา สามสิบ ล้านไปซื้อวัคซีนดีๆ โมเดอร์นาไฟเซอร์อะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็เห็นว่ารัฐบาลไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับ อืม เนาะ เออ ไหนและเครื่องพลังงานลมทั้งหมด หกพัน เครื่องได้มาใช้เพื่อสนับสนุนการพัฒนาพลังงานลมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เออ รัฐบาล รัฐบาล อันนี้รัฐบาลประเทศอะไรหรอ เออ ขอไม่พูดดีกว่า ประเทศอะไรล่ะ รู้ๆกันอยู่นะครับ เออ ก็เอเจ้า Vestaswind ก็มีอัปเดตประมาณนี้เนาะ ก็มันก็น่ากลัวนะครับ ก็อย่าเพิ่งลงทุนกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงกัน เพราะว่าแอปนี้เนี่ย ผมไม่ลงทุนเลยนะ เออ เพราะว่าอะไร ผมไม่ได้ลงทุนนะ อันนี้ ห้าสิบ บาทเนี่ยมันก็ ดูดิ ผมได้มาจากของขวัญสมาชิกใหม่นะ ผมก็ทิ้งมาไว้อย่างเงี้ยแหละ ไม่อยากลงทุนละ แอปนี้นะครับ เออ แล้วก็เนี่ย อีกสี่ชั่วโมงดูสิ อีกประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบเอ็ดชั่วเอ้ยสี่วันยี่สิบเอ็ดชั่วโมง ประมาณนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะบินไหม แต่ผมว่าก็ไม่น่าจะรอดนะครับ มันเป็นแบบ การเตือนเนาะ อืม ว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ บ๊ายบาย ผมเตือนแล้วนะ